จับประธานาธิบดีของประเทศเวเนซุเอลาแบบที่แม่งโหดกว่าภารกิจในเกม Call of Duty ซะอีก มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง คืนปฏิบัติการนั้นสหรัฐไม่ได้เริ่มจากพื้นดิน แต่เริ่มจากอากาศ ก่อนอื่น เอฟ สามสิบห้า Stealth Fighters ถูกส่งขึ้นฟ้าเป็นแนวหน้า หน้าที่ของมันไม่ใช่แค่ยิง แต่คือตัดตา ตัดหู ตัดเรดาร์ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ และทำให้ฟ้ากลายเป็นของสหรัฐทันที พร้อมกันนั้นเครื่องบินรบและเครื่องบินสนับสนุน รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ ถูกปล่อยขึ้นเพื่อสร้างเสียง ความสับสน และแรงกดดัน เป้าหมายคืออะไร ไม่ใช่ถล่มเมือง แต่คือกลบเสียงและปิดการเคลื่อนไหวของหน่วยภาคพื้น เวลาประมาณตีสองไฟในกรุงการากัส ดับทั้งเมือง ระบบสื่อสารล่ม มีรายงานระเบิดหลายจุด และมีเครื่องบินบินต่ำเฉียดหลังคา ท่ามกลางความโกลาหลนั้น เฮลิคอปเตอร์พิเศษของกองทัพสหรัฐ บินต่ำกว่าระดับเรดาร์แทรกเข้ากลางเมือง หน่วยที่ลงไปคือใคร Delta Force หน่วย Tier One ขั้นเทพที่สุดของกองทัพสหรัฐ พวกเขาไม่ได้เข้าไปแบบมั่วๆ แต่บุกตามข้อมูลที่ ซี ไอ เอ ปูทางไว้ล่วงหน้า เพราะมีสายข่าวอยู่ในวงใน รู้ตำแหน่ง รู้เวลา รู้จุดอ่อน ทุกอย่าง เฮลิคอปเตอร์โฉบลง ทีมลงหลายจุดพร้อมกัน เคลียร์พื้นที่ด้วยความเร็วสายฟ้า การต่อต้านก็มีอยู่ แต่ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่กี่นาทีต่อมา นิโคลัส มาดูโร และภรรยาถูกควบคุมตัวทันที ไม่มีการเจรจา ไม่มีการต่อรอง จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ยกตัวขึ้น ออกจากน่านฟ้าเวเนซุเอลา มุ่งหน้าไปยังฐานลอยกลางทะเล ยู เอส เอส Iwo Jima ในทะเลแคริบเบียน และมึงเชื่อไหมว่าปฏิบัติการทั้งหมดนี้แม่งใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมง โหดจริงบอกเลย เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น โลกก็เพิ่งรู้ว่าประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแม่งหายไปแล้ว นี่ไม่ใช่การบุกยึดประเทศ แต่คือการดึงผู้นำ